กราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ คลิปนี้แอดจะลงเป็น สิบหน่วยบนรัฐบาลไทยเนาะค่ะ สิบหน่วยบนรัฐบาลไทย แล้วก็ หน่วยบน เน้นๆเดินยาวๆเนาะแอดเฮ็ดมา แต่มันเป็นเลขหลายตัวเนาะค่ะหลายตัวแต่ว่าเราเอาไปเป็นแนวทางจับเทียบชน กับตัวเลขที่เฮามีอยู่ในใจแล้วเนาะค่ะ อ่ามัน งวดที่แล้วก็เข้าที่หลักหน่วยไปหลักสิบถือว่าผิดเนาะค่ะ ไปหลักสิบถือว่าผิดพี่น้องนะคะเพราะฉะนั้น อ่า ห้ามกลับคำนะคะ ฟิล อย่ากลับมืดนะ ค่ะ หลักหน่วย หน่วยบนเน้นๆพี่น้องค่ะ ทำมาเดี๋ยวแอดนับเบิ่งกันหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม สิบสามงวดหลุดหนึ่งพี่น้องหลักหน่วยอย่างเดียวเลยหน่วยเน้นๆเลย เนาะค่ะ สิบสามงวดหลุดหนึ่งพี่น้องเบิ่งคลิปให้จบเด้อค่ะ อ่าเข้ามาแล้วซอยแอดกดไลค์กดแชร์เปิดการมองเห็นเด้อแอดจะได้มีกำลังใจไปหาแนวทางดีๆเด็ดๆมาฝากพี่ฝากน้องเนาะ ค่ะที่หลักหน่วยบนแล้วก็ สิบหน่วยบนอีกสองสูตรสูตรเทียบชนเนาะค่ะเอามาเทียบชนกันเนาะค่ะ แล้วก็งวดนี้ก็มีชนกันด้วยนะคะส่วนจะชนที่ตัวใดพี่น้องเบิ่งคลิปให้จบเด้อค่ะเบิ่งคลิปให้จบนะคะแนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ อ่า ไปสู่คำเตือนก่อนเนาะค่ะพี่น้อง คำเตือนทางช่องเป็นเพียงแนวทางที่สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอบคุณค่ะ ย้ำเป็นแค่แนวทางเด้อค่ะท่านผู้ชมนะคะ ไปที่ สิบหน่วยบนก่อนเนาะค่ะหลักหน่วยเน้นๆไว้เถอะเบิ้งไปสุดท้ายเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ ไปดูชุดนี้ก่อน ชุดนี้สิบหน่วยบนไปได้ทั้งหลักสิบหลักหน่วย เดินมายาวๆเดินมาจากหมวดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง ทำมาสิบสามงวดหลุดหนึ่งเช่นกันเนาะค่ะหลุดงวดที่แล้วนี่เองพี่น้อง ส่วนหมู่นั่นเดินมาจังสี่เลยนะคะ เดินมายาวๆเลย มืองวดนี้แอดเฮ็ดแล้วได้แปดศูนย์เจ็ดเนาะค่ะเดี๋ยวแอดจะพาไปเบิ่งวิธีคิดวิธีทำนำกันเนาะค่ะ ว่าแอดบวกถืกบ่เนาะค่ะ ค่ะตั้งสี่ศูนย์เจ็ดศูนย์สี่หนึ่งและก็สี่หกเลยนะคะ หลักร้อยบวกกันสองครั้งหลักสิบบนสองครั้งหลักหน่วยบนสองครั้งแล้วก็หลักสิบหน่วยล่างอีกสามครั้งเนาะค่ะ ศูนย์บวกกันสองครั้งก็ได้ศูนย์ สี่บวกกันสองครั้งสี่สองเป็นแปด สองบวกกันสองครั้งก็ได้สอง แปดบวกสองได้สิบคือศูนย์เอาไว้หนีบ่เอาไปนำเนาะค่ะ หกบวกกันสามครั้งหกสามสิบแปด บ่มีคงที่สำหรับแปดตั้งแปด แปดบวกสองคงที่ได้สิบคือศูนย์ ศูนย์บวกเจ็ดได้เจ็ดพี่น้องที่มาของแปดศูนย์เจ็ดเนาะค่ะ นะคะ แปดศูนย์เจ็ดที่ชุดนี้ก่อนเนาะค่ะ ไปดูชุดที่สองเนาะค่ะอ่าสูตรที่สอง เดินมายาวๆที่สิบหน่วยบน นะคะ ชุดนี้ที่แรกทำมาจากหลักหน่วยมันหลุดแต่มันยังอยู่บนอยู่ แอดเลยเอาไปปรับเป็นสูตรสิบหน่วยบน แล้วก็มาเดินเดินเดินหน่วยมาแล้วก็มาหลุดบ่แม่นมาหลุดมาอ่าขามมาหาหลักสิบ แล้วก็มาเดินหลักหน่วยยาวๆเลยค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกงวดติดแต่งวดที่แล้วหลุด งวดนี้ทำได้สองสามเจ็ด ไปเบิ่งน้ำกันว่าแอดบวกถืกบ่ ชนกันแล้วกับสูตรนั่นอยู่ที่เจ็ดจะมาบ่เนาะค่ะ ศูนย์สี่หนึ่งสี่หกหลักหน่วยบนบวกกันสองครั้งหลักหน่วยล่างสามครั้งบวกเลยค่ะ หนึ่งบวกหนึ่งได้สองยกสองมาหกบวกกันสามครั้งหกสามสิบแปด สิบแปดบวกสองเป็นยี่สิบคือศูนย์ ศูนย์บวกสองคงที่ได้สอง สองบวกหนึ่งคงที่ได้สาม สามบวกสี่คงที่ได้เจ็ด ที่มาของสองสามเจ็ดแคปเอาเด้อค่ะสำหรับพี่น้องผู้ที่ชอบคิดชอบคำนวณเนาะค่ะ ได้สองสามเจ็ดชนกันแล้วพี่น้องชนแล้วนะคะตอนนี้ ชนกันที่ เจ็ด เนาะค่ะชนกันที่เจ็ด แอดมีวิธีทำให้พร้อมเด้อค่ะพี่น้องสำหรับที่ ผู้มักคิดมักคำนวณเนาะค่ะพี่น้องเนาะนะคะ ผู้ที่มักคิดมักคำนวณนะคะ แอดไทยอยู่เนาะพี่น้องนะคะ นิดนึง เนาะค่ะ นะคะอยากขยายถ้าใหญ่หลายกะบ่เห็นแนวทางเนาะค่ะพี่น้องเนาะ มันเลย เดินมาจังสี่เลยค่ะพี่น้องนะคะเดินมาแต่แต่มันหลายตัว แต่เราก็สามารถเอาไปเทียบชนตัวเลขที่เราชอบอยู่ในมือเราได้เนาะค่ะกับเราได้มาจากไสเราเอามาเทียบเบิ่งว่า ถ้ามันเดินต่อไปอีกเป็นเก้างวดสิบงวดแอดว่าเป็นสูตรหนึ่งที่ จับได้เลยนะคะ เพราะว่าเขายังเดินอยู่ที่หลักหน่วยเท่านั้นเนาะค่ะ หลุดคือหลุดเลยไม่ได้ดีดไปอยู่ที่หลักสิบเลยเนาะค่ะ บ่ได้ดีดได้ไปเลยเนาะค่ะ ถ้ามาก็มาที่หน่วยเน้นๆที่หลักหน่วย เนาะค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม แอดเฮ็ดมาสิบสามงวดหลุดงวดเดียวพี่น้องที่หลักหน่วยเน้นๆบนเนาะค่ะ เพราะฉะนั้นเอาไว้เป็นแค่แนวทางเด้อพี่น้องแนวทางก็มีเข้ามีหลุดอ่ะเดินจังสี่ใช่ว่าจะไม่หลุดงวดนี้อาจจะหลุดก็ได้เนาะค่ะอาจจะหลุดก็ได้ แอดเว้าคิดพูดทำตามสูตรแอดบ่รู้คือกันว่าสิมาบ่นะคะ แอดบ่รู้คือกันว่าสิมาบ่เพราะฉะนั้น ให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะงวดนี้เฮ็ดแล้วได้เจ็ดสี่หกเก้าหนึ่ง ที่หลักหน่วยบน ชนกันแล้วที่ไหนที่ตัวไหนพี่น้องชนกันแล้วที่เจ็ด เม็ดเดียว แต่ไปเบิ่งวิธีคิดวิธีทำก่อนเดี๋ยวแอดจะเอามาเทียบชนให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะ ว่าแอดบวกถืกบ่นะคะ ตั้งหกตัวรัฐบาลไทยเลยค่ะ สี่ศูนย์เจ็ด ศูนย์สี่หนึ่ง หลักแสนบวกกันสี่ครั้งหลักหมื่นบวกกันสามครั้งหลักร้อยบวกกันสองครั้ง ได้เท่าไหร่บวกหนึ่งเจ็ดสองสามสองเนาะค่ะ ค่ะไปบวกกันเลย หลักแสนคือสี่ สี่บวกกันสี่ครั้งสี่ สี่สิบหก ได้หก ศูนย์บวกกันสามครั้งก็ได้ศูนย์ ยกหกข้ามไปหาศูนย์อีกศูนย์หลักร้อยบวกกันอีกสองครั้ง ก็ได้ศูนย์ ยกหกไปบวกหนึ่งคงที่ได้เจ็ด เจ็ดบวกเจ็ดคงที่ได้สิบสี่ สี่เอาแต่หลักหน่วยเอาแต่เลขท้ายนะคะสี่บวกสองคงที่ได้หก หกบวกสามคงที่ได้เก้า เก้าบวกสองคงที่ได้สิบเอ็ดที่มาของเจ็ดสี่หกเก้าหนึ่งค่ะ ที่นี่นะคะพี่น้องเดี๋ยวแอดจะเทียบชนให้เบิ่งเนาะค่ะ แอดมีตัวมักในใจอยู่นะคะแอดจะไปเว้าให้ฟังในชุดสรุปเด้อค่ะ ตัวมักของแอดนะคะตัวเดียวเม็ดเดียวเนาะค่ะ ตัวเดียวเม็ดเดียวพี่น้อง อ่าสองสูตรนี่อยู่นี่เพิ่งหลุดกันสูตร เทียเดียวกันหมดเลยเนาะค่ะ หลุดกัน เทียเดียวเท่านั้นเนาะค่ะ แต่ละสูตรหลุดไปแล้วคนละหนึ่งงวดนะคะ แอดทายอยู่เทิงเตียงพี่น้องค่ะเอาบ่เป็นหยังดอกเนาะ นะคะ สิบหน่วยบนรัฐบาลไทยแล้วก็สูตรที่สองก็สิบหน่วยบนรัฐบาลไทยสูตรที่สาม หน่วยบนรัฐบาลไทยเท่านั้นเนาะค่ะ ตอนนี้ชนกันงวดที่แล้วหลุดเข่า เข่าสูตรเดียวได้อยู่ขวามือของแอดนี่นะคะสูตรหลักหน่วย สองสูตรนั่นหลุดเนาะค่ะ งวดนี้ชนกันอยู่ที่เลขเจ็ดตัวเดียวที่บน หลุดบ่หรือจะมา อ่าชนดับเพิ่นอยู่เด้อพี่น้องนะคะชนดับอาจารย์ใหญ่อยู่ บ่ นะคะ สิมาบ่ บ่มีผู้รู้จักคนเนาะค่ะพี่น้องบ่มีผู้รู้จักคนเพราะฉะนั้นให้ไว้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นพี่น้องแคปเอาเด้อค่ะ นะคะ อ่าแอดเฮ็ดแล้วอยู่ในเล่มแอดมันไว้อยู่ที่ตัวใดสมาบ่มีแล้วในใจเนาะค่ะมีแล้วในใจ ไปเบิ่งอยู่ชุดเต็มกันแล้วกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะเอาสำหรับคลิปนี้กะพี่น้องที่เขามารับชมซอยแอดกดไลค์กดแชร์เปิดการมองเห็นในเด้อค่ะ แนวทางมีเข้ามีหลุดเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้กราบขอบบุญขอบคุณอีกครั้งหนึ่งพอกันคลิปหน้าคลิปนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ